สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ Channel Plus Ultra นะครับสำหรับในวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia กันอีกครั้งหนึ่งนะครับและสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็จะเป็นช่วงวิเคราะห์สรุปมังงะรายสัปดาห์นะครับผมและสำหรับมังงะในสัปดาห์นี้ของเราก็จะเป็นมังงะ My Hero ในตอนที่ 344 นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นตอนเปิดศึกแล้วก็แผนการของฮีโร่เนี่ยก็เริ่มไปตามแผนนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าแผนการของฮีโร่เนี่ยที่ทำการหลอกล่อ All for One แล้วก็ทำให้ All for One เนี่ยเหวอได้จะเป็นยังไงนะครับผมโดยตอนนี้นะครับก็ได้เปิดมาที่ย้อนอดีตนะฮะกลับมาเล็กน้อยเนาะกลับมาในตอนที่พวกนักเรียน UA เนี่ยกลับมาจากการลาดตระเวนนะครับในการออกไปตามหาตัว All for One นะฮะจากมังงะตอนที่ 342 เนาะถ้าเกิดว่าจำกันได้ในตอนนั้นพวกนักเรียน UA เนี่ยก็ได้กลับมาที่หอพักนะครับผมแล้วก็แบบหมดแรงเลยนะและออไมกับตำรวจสกาอุจิแล้วก็อาจารย์ใหญ่เนสึเนี่ยก็ได้มาหาพวกนักเรียนนะครับแล้วก็มาคุยแผนการกันซึ่งแผนการเนี่ยครับหลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 อย่างนะฮะอย่างแรกเนี่ยก็คือจะให้อาโอยามะกับเดกุนะครับทำการหลอกล่อ All for One นะครับให้ออกมาจากถ้ำนะครับเพราะว่าออไมเนี่ยได้มีการบอกกับพวกนักเรียนว่าถ้าเกิดเราเนี่ยจะออกไปตามหาตัวมันเองจะออกไปลาดตระเวนเองแบบเนี้ยมีเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะครับที่จะตามตัว All for One เจอเพราะว่า All for One เนี่ยมันเป็นคนที่หลบซ่อนตัวได้แบบเก่งมากๆนะครับต่อให้แบบพลิกแผ่นดินหาเนี่ยก็อาจจะไม่เจอตัวมันเลยก็ได้นะครับดังนั้นนะครับการที่จะเจอตัว All for One ได้เนี่ยการล่อออกมาเนี่ยจะเป็นทางที่ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็เร็วที่สุดนะฮะในการจะเจอตัว All for One และการล่อ All for One ออกมาเนี่ยฮีโร่ก็ยังจะได้เปรียบในเรื่องของสถานที่ด้วยนะครับเพราะว่าพวกฮีโร่เนี่ยจะทำการวางกับดักเอาไว้ก่อนหน้าที่ All for One จะปรากฏตัวออกมานะฮะซึ่งเมื่อพวกนักเรียนแล้วก็เดกุเนี่ยได้ยินว่าอาโอยามะจะได้เข้ามาร่วมในแผนการครั้งนี้ด้วยพวกเขาเนี่ยก็ดีใจกันมากๆนะครับเดกุเนี่ยถึงกับน้ำตาไหลเลยนะว่าอาโอยามะเนี่ยยังมีโอกาสที่จะกลับมาร่วมต่อสู้กันได้อีกนะครับผมแผนการต่อมานะครับก็คือจะให้ชินโซเนี่ยฮะทำการล้างสมองพ่อแม่ของอาโอยามะนะครับแล้วก็พูดคุยหลอกล่อกับ All for One ผ่านทางโทรศัพท์นะครับผมซึ่งสาเหตุที่ต้องใช้ตัวของชินโซเข้ามาร่วมด้วยนะครับก็เป็นเพราะว่าพ่อแม่อาโอยามะเนี่ยได้มีการบอกนะครับว่าพวกเขาเนี่ยไม่สามารถโกหก All for One ได้เพราะว่า All for One เนี่ยมันมีอัตลักษณ์นะครับในการจับเท็จจับผิดคำพูดโกหกอยู่นะครับดังนั้นก็เลยต้องใช้ตัวของชินโซนะครับมาควบคุมพ่อแม่อาโอยามะนะครับแล้วก็พูดคุยกับ All for One นะครับทำให้ All for One เนี่ยรู้สึกเชื่อใจแล้วก็รู้สึกแบบตายใจ ว่าพ่อแม่อาโอยามะเนี่ยไม่โกหกนะครับซึ่งชินโซเนี่ยก็ได้มาที่ตึกนักเรียนห้อง A นะครับซึ่งเมื่อมาถึงเนี่ยพวกเดกุแล้วก็นักเรียนห้อง A นะครับก็แบบตื่นเต้นกันใหญ่นะครับว่าโอ้โหชุดชินโซนายชุดอย่างเท่เลยนายมาอยู่ห้อง A เถอะนายจะเลือกห้องไหนหรออะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ว่าเซยุเนี่ยก็ได้ถามชินโซนะครับว่าในตอนแข่งกันครั้งก่อนเนี่ยในตอนห้อง A ปะทะกับห้อง B เนี่ยตอนนั้นนายยังไม่สามารถล้างสมองคนแล้วก็ทำให้คนที่นายล้างสมองเนี่ยพูดได้เลยไม่ใช่หรอทำไมตอนนี้นายถึงทำได้แล้วล่ะชินโซเนี่ยก็ได้บอกกลับไปว่าฉันเนี่ยก็พยายามฝึกอย่างหนักเลยแหละเพราะว่าในเดือนเมษาหรือว่าในตอนนี้เดิมทีเนี่ยฉันต้องได้เข้าแผนกฮีโร่แล้วแล้วก็ได้ต่อสู้กับพวกนายอีกครั้งแล้วได้แท้ฉันเนี่ยก็เลยต้องฝึกฝนตัวเองทำให้ตัวเองเนี่ยเก่งขึ้นแต่ว่ามันก็ดันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นซะก่อนก็เลยทำให้ระบบการลงการเรียนอะไรแบบเนี้ยมันถูกพักไปซึ่งผมคาดว่านะครับการแข่งขันที่ชินโซเนี่ยพูดถึงนะฮะก็น่าจะเป็นการแข่งขันโรงเรียน UA นะครับผมงานกีฬาโรงเรียน UA ปี2นะครับผมเพราะว่าในตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรานับตามเวลาจริงๆเนี่ยพวกชินโซแล้วก็เดกุเนี่ยต้องได้ขึ้นปี2แล้วนะครับเพราะว่ามันถึงเดือนเมษาแล้วตอนนี้ต้องได้ขึ้นปี2แล้วแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก่อนนะครับก็เลยทำให้ระบบการเรียนอะไรแบบนี้มันหยุดพักไปนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีฉายเห็นถึงพวกเดกุได้ขึ้นปี2หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันจะจบแล้วนะฮะตอนนี้ไม่รู้ว่าจะได้เห็นงานกีฬาโรงเรียนตอนพวกเดกุปี2หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องมารอดูกันและแผนการสุดท้ายนะครับก็คือจะให้โมโนมะเนโตะนะครับทำการก๊อปปี้อัตลักษณ์ warp gate ของคุโรกิรินะครับผมเพื่อเอามาใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดฮีโร่เนี่ยมีอัตลักษณ์ warp gate ในศึกสงครามครั้งนี้ฮีโร่เนี่ยจะได้เปรียบ villain แบบมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นอัตลักษณ์ที่โกงพอตัวเลยนะครับอาจารย์ไอซาวะเนี่ยก็ได้พาโมโนมะเนี่ยครับมาหาคุโรกิรินะครับคุโรกิริที่โดนมัดตัวอยู่นะซึ่งในตอนนี้อาจารย์ไอซาวะเนี่ยก็ได้บอกกับโมโนมะนะครับว่าให้โมโนมะเนี่ยไปก๊อปปี้อัตลักษณ์ของคุโรกิรินะครับแล้วก็ฝึกใช้คล่องโมโนมะเนี่ยก็ได้บอกกลับไปว่าจะให้ก๊อปปี้อัตลักษณ์ของคนคนนี้แล้วก็ฝึกใช้คล่องภายในเวลาไม่กี่วันเนี่ยถามจริงอาจารย์พูดเล่นหรือพูดจริงครับเนี่ยก็คือในตอนนี้อาจารย์ไอซาวะเนี่ยไม่มั่นใจแล้วนะครับว่าเชียราคุโมะเนี่ยจะมีโอกาสกลับมาได้หรือเปล่านะฮะเพราะว่าเสียงของเขาเนี่ยส่งไปไม่ถึงตัวของเชียราคุโมะที่อยู่ในตัวคุโรกิรินะครับก็เลยทำให้อาจารย์ไอซาวะเนี่ยต้องเลือกวิธีที่มันเร็วที่สุดนะครับก็คือให้โมโนมะเนี่ยมาก๊อปปี้อัตลักษณ์แล้วก็ไปฝึกใช้นะครับผมจะได้ทันใช้งานในศึกสงครามครั้งสุดท้ายนี้นะครับแล้วอาจารย์ไอซาวะเนี่ยก็ยังได้มีการอัปเดตเรื่องตาของตัวเองออกมาด้วยนะอาจารย์ไอซาวะเนี่ยบอกนะครับว่าตอนนี้อัตลักษณ์ลบทิ้งของเขาเนี่ยมันใช้การแทบไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเขาสูญเสียตาไปข้างหนึ่งในศึกสงครามครั้งต่อไปเนี่ยตัวเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ออกไปต่อสู้หรือว่าไม่ได้ไปรบแล้วนะครับเพราะว่าอัตลักษณ์ของเขาเนี่ยมันไร้ประโยชน์แล้วก็ถือว่าเป็นการตอบคำถามนะครับที่หลายคนเนี่ยถามมาว่าอาจารย์ไอซาวะตาบอดไปข้างนึงแล้วยังสามารถใช้อัตลักษณ์ได้อยู่หรือเปล่าก็บอกเลยว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันลดลงไปมากนะฮะจนแบบแทบจะไม่มีผลเลยก็ว่าได้ นะครับผมโดยโมโนมะเนี่ยครับในตอนนี้เขาเนี่ยก็เหมือนแบบลังเลนะครับแล้วก็รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองหน่อยๆนะครับว่าเขาเนี่ยจะทำได้หรือเปล่าถ้าเกิดเขาก๊อปอัตลักษณ์ของคุโรกิริมาเขาเนี่ยจะใช้ได้ดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยถูกบอกมาตลอดนะครับว่าตัวเขาเนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นตัวประกอบฉากอัตลักษณ์ของเขาเนี่ยเป็นฮีโร่ไม่ได้หรอกอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าทางอาจารย์บัตคิงนะครับผมอาจารย์ประจำชั้นห้อง B เนี่ยก็ได้ทำการเดินมากอดโมโนมะนะครับแล้วก็ได้บอกกับโมโนมะว่าโมโนมะไม่มีใครเป็นตัวประกอบหรอกนะแผนการในครั้งนี้ถ้าเกิดว่าขาดใครไปสักคนเนี่ยแผนการมันก็ไม่สำเร็จแถมแผนการในครั้งนี้ฉันอยากจะบอกว่านายเนี่ยเป็นตัวเอกเลยต่างหากล่ะแล้วก็ได้ตัดมาที่ปัจจุบันนะครับซึ่งในตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยก็เป็นไปตามแผนของฮีโร่เลยนะครับสามารถล่อ All for One ออกมาได้ในสถานที่ที่ฮีโร่เนี่ยได้เปรียบนะครับและในตอนนี้โมโนมะเนี่ยก็ได้ทำการวาร์ปฮีโร่นะครับมากมายมาประจันหน้ากับกองทัพวิลเลนนะครับซึ่ง All for One เนี่ยก็ได้ทำการขนกองทัพวิลเลนมาหมดเลยนะครับในตอนนี้ซึ่งออไมกับพวกตำรวจสึกาอุจินะครับที่อยู่ในห้องควบคุมคอยวางแผนการเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าเป็นไปตามคาดมันยกทีมมาหมดจนได้คราวนี้แหละเราจะจัดการ All for One ให้ได้เลยและตอนนี้ก็ตัดมาที่ตัวของชิการากินะครับผมซึ่งไอชิการากิเนี่ยมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์แน่นอนนะครับดูจากทรงแล้วเนี่ยคือสภาพมันเหมือนแบบศพเดินได้นะครับผมเพราะว่าเดินทีเนี่ยเลือดไหลเต็มพื้นสภาพแบบเหมือนคนไม่มีแรงอ่ะจะย่อยสลายพื้นแขนเนี่ยก็สั่นนะครับผมจนดาบิเนี่ยได้ทำการวิ่งแซงชิการากิมานะครับชิการากิเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวเซดาบิเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่าไม่ต้องมาสั่งฉันเลยหัวหน้าตอนเนี้ยฉันเนี่ยทนไม่ไหวแล้วไม่นึกไม่ฝันเลยว่าจะได้มาปะหน้ากันตรงๆที่นี่แบบนี้คุณพ่อเริ่มจากงานศพของเพื่อนๆคุณพ่อก่อนเลยละกันและดาบินะครับก็ได้ทำการปล่อยพลังไฟของตัวเองนะครับไปใส่เหล่าโปฮีโร่เป็นการโจมตีวงกว้างนะครับผมแต่ทว่านะครับในระหว่างนั้นเองเนี่ยก็ได้มีน้ำแข็งขนาดใหญ่นะครับมาบล็อกการโจมตีของดาบิเอาไว้ได้นะครับผมและคนที่ปล่อยน้ำแข็งนั้นมาเนี่ยครับแน่นอนก็คือโทโดโรกิโชโตะนั่นเองนะครับโชโตะเนี่ยก็ได้โผล่มาจากวาร์ปนะครับผมพร้อมกับพวกคิริชิมะอุราระกะบาคุโกนะครับโชโตะเนี่ยก็ได้บอกว่าไม่ให้ทำอย่างนั้นหรอกไอพี่ชายงี่เง่าเอ้ยดาบิเนี่ยก็ทำหน้าดีใจนะครับแล้วก็ตะโกนไปว่าโชโตะบอกได้เลยว่าเดือดแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้เพราะว่าน้ำแข็งของโชโตะเนี่ยสามารถบล็อกการโจมตีของดาบิได้แล้วนะครับในตอนนี้และดูเหมือนว่าดาบิเนี่ยผมเพิ่งสังเกตนะว่าหน้าตามันเนี่ยแล้วก็ตามผิวหนังมันอะมันมีไฟนะครับรอยไฟคอกเนี่ยเพิ่มจากเดิมด้วยนะครับเหมือนว่าร่างกายมันเนี่ยมันโดนไฟของตัวเองเผาหนักกว่าเดิมอีกนะฮะแสดงว่าไฟของดาบิเนี่ยมันน่าจะพัฒนาจนแบบแรงโคตรร้อนโคตรแล้วนะครับในตอนนี้น่าจะแรงที่สุดในเรื่องแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้โปฮีโร่เนี่ยก็พากันโผล่ผ่านประตูมิติมามากมายนะครับออกกันมาเรื่อยๆนะครับผมรวมถึงกองทัพวินเลนเองเนี่ยก็โผล่กันออกมาเรื่อยๆนะครับ All for One เนี่ยก็สังเกตว่าอะไรกันทำไม พวกมันเนี่ยยกพวกมาเยอะขนาดนี้มันคิดจะเปิดศึกกันที่นี่ตรงนี้เลยเหรอและตอนนี้กองทัพฮีโร่กับกองทัพวิลเลนเนี่ยก็ได้เดินใส่กันนะครับแต่ทว่านะครับในระหว่างที่กองทัพวิลเลนเนี่ยมันเดินเข้ามาอยู่นะฮะพวกมันเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาติดกับดักนะครับที่ฮีโร่เนี่ยได้วางกันเอาไว้ในตอนแรกนะครับรวมถึงตัว All for One ด้วยนะก็ติดกับดักนะครับเมื่อพวกวิลเลนเนี่ยได้เดินเข้ามาในรัศมีกับดักของฮีโร่นะครับในตอนนั้นเองเนี่ยออไมก็ได้เปิดใช้งานกับดักนะครับ System Toy R On และกับดักนะครับก็ได้ทำการผุดขึ้นมาจากดินนะฮะซึ่งกับดักเนี่ยมันจะเป็นเหมือนโดมนะครับเป็นเหมือนคุกขนาดเล็กนะครับที่ผุดขึ้นมาจากดินแล้วก็กักขังพวกวิลเลนเอาไว้ในนั้นนะครับซึ่ง All for One เนี่ยคิดว่ามันเล่นอะไรของมันเนี่ยพวกมันก็น่าจะรู้นี่ว่าไอ้ของแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าฉันคิดจะทำลายเนี่ยในพริบตาเดียวก็หายไปหมดแล้วแต่ว่า All for One เนี่ยก็ฉุกคิดขึ้นมาว่าอ๋องั้นเองเสียนะออไมเป็นคนสั่งการงั้นเหรอเป้าหมายของมันเนี่ยก็น่าจะเป็นการแยกพวกเราออกจากกันใช่แล้วครับตอนนี้ออไมกับซึกาอุจิเนี่ยก็ได้สั่งการโมโนมะนะครับโมโนมะเนี่ยก็ได้ทำการเปิดประตูมิติจำนวนมากนะครับผมแบบขนาดใหญ่มากๆเลยนะฮะเพื่อจะพาโดมเหล่านี้วาร์ปไปที่อื่นนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะวาร์ปไปยังไงหรือว่าวาร์ปไปที่ไหนนะครับผมเพราะว่าเหมือนไอ้โดมเนี้ยมันจะเคลื่อนไหวไปตามรางหรือว่าเส้นทางที่มันถูกกำหนดเอาไว้แล้วนะครับก็ต้องมารอดูกันในตอนหน้านะครับผมว่าพวกวิลเลนเนี่ยจะถูกวาร์ปพาไปที่ไหนแล้วก็ใครจะได้สู้กับใครก็ต้องมารอติดตามกันนะครับผมโอเคตอนนี้ก็ประมาณนี้นะฮะซึ่งบอกได้เลยว่าโมโนมะ MVP นะครับเพราะว่าในตอนนี้คือมีประโยชน์แบบสุดๆนะครับคือถ้าเกิดว่าไม่มีโมโนมะเนี่ยแผนการในครั้งนี้ไม่สำเร็จแน่นอนนะครับผมก็สมกับที่อาจารย์บัตคิงเนี่ยบอกว่าแผนการในครั้งนี้โมโนมะเป็นตัวเอกนะครับผมคือตัวเอกจริงๆนะครับเพราะว่าเด่นสุดแล้วตอนนี้แล้วก็ข่าวดีอาทิตย์หน้ามังงะไม่งดนะครับเราเนี่ยก็จะได้รับชมความมันแบบนี้กันยาวๆแน่นอนนะครับผมสำหรับ My Hero ในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเนี่ยครับก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ